ครับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ มาที่รถก็เห็นเจ้า ตั๊กแตนตำข้าวครับ ออกไข่นะครับ มาวางไข่อยู่ที่ล้อรถ ก็น่ารักครับ เขาหาที่วางไข่ที่ปลอดภัย ครับวิถีชีวิตของ แมง ตั๊กแตน ตำข้าวนะครับ เขากำลังมองครับว่าเราทำอะไรนะแต่ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวอีสานคนโก้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราครับ จะได้ทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆมาฝากกับท่านผู้ชมต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ